มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พิมรี่พายร้องไห้กลางไลฟ์ หลังโดนว่าแรง เผยมีคนรอเหยียบ หลังจากที่คุณกบเจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าออกมาร้องสื่อว่าถูกพิมรี่พาย พิมรดาพร แม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง เทออเดอร์น้ำปลาร้าเสียหายนับสิบล้าน ทั้งนี้กู้เงินมาสร้างโรงงานเพื่อทำน้ำปลาร้าส่งให้ โดยทางด้านพิมรี่พายชี้แจงเป็นเพราะว่าสินค้าไม่ได้มาตรฐานตามที่ตกลงกันเอาไว้ ทำให้ไม่รับสินค้า ล่าสุดพิมรี่พายออกมาไลฟ์ขายของตามปกตินะคะ และเผยว่าน้อยใจชาวเน็ตด่าแรงตลอดหลายวันที่ผ่านมา วอนขอให้ชาวเน็ตอย่าเพิ่งด่วนตัดสิน โดยพิมรี่พายได้กล่าวในไลฟ์ว่าทนายไม่ให้พูดทุกครั้งที่มีดราม่า พิมไม่เคยกลัวเลย ไม่เคยหวั่นเลย เพราะออกจากพิมพ์นั้นมันเกิดจากพิมพ์ทำตัวเอง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้มาจากการกระทำของพิมพ์ จำเอาไว้เมื่อความจริงปรากฏหลับตาแล้วก็ขอโทษพิมพ์หรือว่าอโหสิให้กันละกัน พิมพ์พูดได้แค่นี้ค่ะ เพราะว่าพิมพ์เห็นว่ามีคนเป็นห่วง พิมพ์ก็เลยพูดได้แค่นี้ พิมพ์บอกเลยอย่าเพิ่งลืมก็แล้วกันนะคะ รอดูตอนจบ ลูกค้าก็อยากได้ราคาถูก ลูกน้องก็ต้องมีงานทำ ตัวเองก็แพ้ไม่ได้ เพราะว่ามีคนรอเหยียบอยู่ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ